ถามใหม่ เด็กๆเห็นอะไรคะ เห็นตัวอักษรอะไรบ้างคะ อ่า เด็กๆเห็นเนี่ยเขาเรียกว่า ตัว ตัวโน้ต อ่า ตัวโน้ตค่ะ ตัวโน้ตค่ะลูก ตัวโน้ต ตัวโน้ตมีทั้งหมดกี่ตัวคะ อ่า เจ็ดตัวค่ะ เสียงมันจะ อ่า เสียงมันนะฟังนะ เสียงมันจะดังแบบนี้ เสียงมันจะดังดอเด็กเท่ากับโด ตอนนี้ทุกคนเงียบปิดไมค์ฟังคุณนกพูด ดอเด็กคือเสียงโด รอเรือคือเสียงเร มอม้าคือเสียงมี ฟอฟันคือเสียงฟา ซอโซ่คือเสียงซอน ทอลอลิงคือเสียงลา ทอทหารคือเสียงที เวลาที่ออกเสียงจะออกแบบนี้ โดเรมีฟาซอลลาที ฟังดีๆนะ โดเรมีฟาซอลลาที นะคะ เด็กๆจะต้องท่องเสียงแบบนี้ให้ได้ ทีนี้ตัวอักษรเนี่ยเป็นภาษาไทยเนี่ยก็คือดอเด็กดอตัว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 ภาษาไทยก็เป็นตัวภาษาไทย แต่เมื่อเทียบกับเสียงของฝรั่งแล้ว เสียงของภาษาอังกฤษแล้ว ดอเด็กจะเท่ากับตัว C C นะ C คือดอเด็กนะ D คือรอเรือ F คือตัว ฟอฟัน G คือตัวซอ A คือตัวลา B คือตัว T จำได้ไหม ลองต่อใหม่สิ ดอเด็กคู่กับอะไร ดอเด็ก ดอเด็กคู่กับอะไร ดอเด็กคู่กับ C รอเรือล่ะคะ รอเรือคู่กับอะไร D dog ค่ะ อะ อะ D dog ค่ะ ฟอฟันคู่กับอะไร F ค่ะ ซอโซ่คู่กับอะไร T ค่ะ มอม้าคู่กับอะไร มอม้าคู่กับอะไร E ค่ะ ลอลิงคู่กับอะไร คู่กับอะไร ลอลิงคู่กับอะไร ใช่ ลอลิงคู่กับเอค่ะ ทอทหารคู่กับอะไร ทอทหารค่ะ อ่า ทอทหารคู่กับเสียง อ่า ครูทหาร ทอทหารคู่กับเสียงที ทีเนี้ยในใบงานเนี้ย มันจะมีให้หนูแต่งเพลงด้วย นะ มันจะมีโน้ตไปให้ ซึ่งเป็นโน้ตที่ครูจะสอนให้วันเนี้ย นะคะ เป็นโน้ตที่ครูจะสอนให้วันนี้ แล้วก็มีตัวอย่างเพลง มีตัวอย่างวิธีการแต่งตัวโน้ต นะ อยู่ในวิดีโอ ในแผ่นงานนี้นะคะ อยู่ในวิดีโอในแผ่นงานนี้นะคะ แต่ครูจะยกตัวอย่างให้ฟังเลยดีกว่าไหม ดีไหม อ่ะ ครูจะมีโน้ตให้อยู่ โดเรมีโด อ่ะ ลองพูดพร้อมกันสิคะ เอาออกให้เสียงเท่าครูเลย โดเรมีโด ไม่ต้องดัดเสียงเลย โดเรมีโด โด มีโดอีกตัวหนึ่ง โดหัวกับโดท้าย yes โดเรมีโด อ่า แล้วก็ที่สอง เมื่อกี้วรรคที่หนึ่งนะ วรรคที่สอง มีฟาโซ อ่า บรรทัด อ่า วรรคที่สาม ซอลาโซฟามีโด เอ้ย ซอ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  ซอลาโซฟามีโด อ่า ซอลาซอฟามีโดนะคะ ซอลาซอฟามีโด โดทีโด อ่า ทีนี้เวลาร้องทีละวรรคเนี่ยมันวรรคละสองครั้ง ฟังดีๆนะ โดทีโดไม่ใช่โดเลโด โดทีโด ถ้าเป็น ถ้าโดเรโดก็เป็นโดเรโด โดเรโด อย่างนี้ดิ นะ ฟังจ้องตามเสียงให้ดีนะคะ โดทีโด เพราะเสียงทีต่ำกว่าเสียงโด เพราะว่าตัวนี้เป็นโดสูงนะคะ แล้วก็เสียงเรสูงกว่าเสียงโด ดังนั้นเวลาที่เราท่องจึงเสียงโดจึงต้องต้องต่ำกว่าตัวเสียงเร ก็จะเป็นโดเรโด อย่างนี้ แล้วเดี๋ยวไว้ครูจะสอนทีละอัน วันนี้เอาไปแค่สี่วรรคเนี่ย แล้วก็แต่งเพลงให้ครูด้วย ตัวอย่าง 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 เดี๋ยวไปฝึกตาม เดี๋ยวไปฝึกตามวิดีโออีกรอบหนึ่งนะ อ่ะ ตัวอย่างนะ ตัวอย่าง โดเรมีโด ครูมี ครูมีแมวเหมียวอยู่ตัวหนึ่ง ครูแมวเหมียวอยู่ตัวหนึ่ง นั่นแมวของฉัน อ่า สมมุติ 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 โดเรมีโด เวลาหนูแต่ง หนูก็แต่งออกมา นั่นแมวของฉัน แต่ของหนูห้ามแต่งนั่นแมวของฉันนะ เพราะอะไร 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 ใช่ เพราะมันจะเหมือนครู เพราะฉะนั้นเหมือนได้ไหม ไม่ได้ เหมือนไม่ได้ อ๋อ ถ้าเหมือนนี่แสดงว่าคิดเองไหม ไม่คิด นะ ลองนะ ลองนะ อ่า ครู ครูคิดแล้วนะ โดเรมีโดนั่นแมวของฉัน เอาหมาก็ได้ อ่า เดี๋ยวหนู เดี๋ยวหนูไปดูในวิดีโออีกเที่ยวนึงนะ ครูมีวิดีโอตัวอย่างเพลงไว้แล้ว นะ นี่บอกวิธีคิดแล้วนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวไปดูวิดีโอชัดๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะ เข้าใจนะคะ ดนตรีเข้าใจนะคะ แล้วอย่า แล้วอย่าลืมทำท่ามาด้วยนะคะ ทำท่าประกอบเพลงนี้ เพลงของตนเองนะ อัดคลิปด้วยนะ แต่งแล้วอัดคลิปร้องเองนะ โอเคไหม โอเคนะ ทำได้ใช่ไหม คราวที่แล้วก็ทำได้ คราวนี้ก็ย่อมได้เหมือนเดิม ถูกไหมล่ะ โอ้ย เด็กๆของKRUNOKเก่งจะตายไป นะ ทีนี้